เฮ้ย เฉินมาด้วยเหรอ มาแทนใครวะ
ที่หลง
ไม่น่าใช่
มึงมามึงมามึงมา
ครับอ๋อขอโทษครับ
พร้อมไหมเนี่ยเฮียไม่เล่นนานไหวไหมเนี่ย
พี่เฉินสวัสดี
พร้อมอยู่แล้วกวินลุยลุยกวินลุยลุย
ทำไมเฉินมันน่าลิง
หน้าลีเฮียอะไร เฮียนุ้งนี่ปากดีนะ เร็วมาเซ็ต
ตอนมึงหน้าแก่ไม่มีใครถาม
อย่าช้าอย่าช้า มึงเสียเวลานานแล้วเนี่ยตอนเนี้ยมึงเสียเวลานานแล้วนะ
ไอ้สัตว์ทำทรงหน้าเด็กนะไอ้เหี้ยเปย์ควายเสียงก็แกมกันอะไรโง่
เฮ้ยเอา
ไม่เฉินหรอ
เร็วมูฟเร็วเร็วเร็ว ตู้หมู ตู้หมูตู้หมูเราต้องเข้าเกตหนึ่งแล้วอ้อมไอ้นี่ปะขึ้นบ้านซาเวีย
หลังบ้านซาเวีย รถรถรถไม่แรงลบหน่อยเจ็ดสิบสี่แสง
เฮ้ยถ้าเขาตกคนหนึ่งอ่ะเราจอดรถแล้วเราเล่นตรงนั้นเลยนะ เดี๋ยวพี่กับพี่กับเหนียวอ่ะจะวน ไอ้เหนียว ไอ้เหนียวมึงไม่ต้องวนไปบ้านเขาก็ได้นะมึงวนอยู่หลังเออวนอยู่หลังหลังอย่างเดียว
อันนี้ก็ชนได้ปกติแต่ไม่ต้องยิงถูกไหมยิงแค่สองคน
ใช่ใช่ใช่
บอกบอกไอ้นุ๊กฝากบอกได้คนในว่าแปดคนกระจายไป
อี เอ็ม พี ป่ะหรือว่าไม่วาง
ไม่ต้องวางดีกว่า
เออเรามา
เพราะส่วนมากเขาไม่มีเกาะ
หน้าเล้าหมูไหม
แสดงว่าเหมือนละถ้าเพื่อนทัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ใช่เฉินนะอันนี้เสิน เสินอะไรอ๋อเสินเจิ้นน่ะ พี่เสินเอง นี่อยู่ไหนอ่ะ
จับไป อยู่หน้าลำหมู ไอ้จงจับไปอยู่กับไอ้ไอ้ไอ้ส้มอะไรนะมานั่งเดียว
กูเจอแล้วกลุ่มเขากลุ่มเขาอยู่หน้าตู้หมูมึงมึง มึงขับมาเลยมึงขับมาเลยขับมาตรงปั๊มค่อยๆค่อยๆขับมา
ครบยังอ่ะ ครบยังครบยัง
โทรนำไปเลยก็ได้โทรนำไปเลย มาละ
พูดอะไรวะ
ทิ่มเลยนะพี่หลง
ไออูดอะไออูดนะ เขาอยู่ซ้ายเขาอยู่ซ้ายหน้าตู้อยู่ฝั่งซ้าย
เดี๋ยวคณะคณะคณะซ้ายมือชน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 
เขาลงนะเขาลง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 
มาลายมาลายมาลาย
เอ วี อาร์ เอ วี อาร์
ฆ่าตัวนี้หน่อยฆ่าฆ่าฆ่าหน่อยฆ่าฆ่าตัวนี้ฆ่า
จอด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 เซตจอดเซตจอดเซตพวกมึงจอดเซตใครไม่เล่นปืนมึงจอดเลยลงเลย
นี่ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ไปลงไปถนน
เขาเต็มเลยเขาเต็มเลย
ลงแค่คนสองคนสามคน
ฆ่าตรงนั้นน่ะมันยังไม่ลงกันเลย
ตายไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ไปเข้าไปไป
ยิงให้ยิงให้
กันหน่อยพี่พี่กันหน่อยกันหน่อย
ยิงให้สองเลยยิงให้สองเลยข้างหลังอะ ใครชุบบอกชุบได้นะตรงนี้ชุบได้นะใครชุบบอก
กันหน่อยกันหน่อย
เอ วี อาร์ ชุบเพื่อนก่อนพี่
ไอ้หลงกูชุบไม่ต้องยิงนะข้างบนไม่ต้องยิงนะกูอะใส่เกาะ
ตายกลางไฟตายกลางไฟ
ได้ได้ได้
พี่เพื่อนตายเอาเพื่อนก่อนครับอย่าทำกับเพื่อนนี่
โทษครับโทษโทษโทษ
ไอ้คือสีชมพูตรงตรง
ไฟโดนเยอะหลังไฟ
หลังไฟหลังไฟพี่กลางไฟกลางไฟ
โดนเยอะหลังไฟโดนเยอะ
สวย
ลงลงไอ้คือสีชมพูลง หลังไฟบ้านเรา
กิวใส่ก่อเหรอกิว ชุบใส่ก่อบอกด้วยดิ เย่ยิงไป
จับอยู่
เขาอยู่บนรถหลายคนนะเขาอยู่บนรถหลายคนนะ ตกตกหลบมาเล่นหน่อยมาเล่นหน่อยเฮ้ยมาเล่นตรงกูหน่อยตกหนึ่งตกหนึ่งตกหนึ่ง
พี่หลงกดให้หน่อยพี่
เดี๋ยวจับคันนำให้จับคันนำให้เล่นเล่นคันนี้ไปหลง
เออ
คันชมพูมาคันชมพูมาหลังหลัง
รถอะไรอ่ะยี่มันชนปิวเลยโอ้ พระเจ้า ไฟไหวมึงมาไล่คันนี้กู โอ้
อยู่ตรงนั้นน่ะใครอยู่ตรงนั้นน่ะบอกเพื่อนไปรวมผม
ตกตกไอเหนียวลงมาเล่นดิเหนียวเหนียวเหนียว แยกแยกศพเลยโทนี่ฝากฝากหน่อยพี่เล่นกันเหนียวอยู่ ตัวยืนปะ ไม่ล้ม ตายแล้วตายแล้ว แยกศพ
ไม่ไม่มีปืนเหรอพี่
เช็คหน่อยเช็คหน่อยเขาถือวอยัง
ตัวปืนครับผมสี
ตอนเมื่อกี้เขาไม่ได้ถืออะ
ไม่ถือวอลเหมือนเดิมพี่
ตัวปืนไอ้คู่สีดำกับไอ้ชมพูคันหนึ่งแล้วก็ไม่รู้แล้วอ่ะอีกคันดำปะใครเรียกอ่ะ
ไม่มีวอลเหมือนเดิม
มันปล้นแล้วถือโทรศัพท์เลย ซ่อมรถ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 
อยู่นี่อยู่นี่
ตรงนี้ศพศพตรงนี้สองคน
เฮ้ยมีศพหนึ่งตรงเนี้ยมาเอาหน่อย ใครบอกเพื่อนกูไม่อยู่จัด
ห้าร้อยอัน
อยู่ตลอด
กูที่ไปที่นี่เลย
ไปร้านค้าเหรอ
พี่ขอตั้งมาดิครับพี่
มีใครว่างป่ะมีศพติดมือกันทุกคนใช่ไหม ถ้าใครว่างมากูใครไม่มีศพอ่ะ
หลงต้องแยกมันไม่แยกไปทางหอหรอ
ห่อพร้อมกันห่อพร้อมกันห่อพร้อมกัน
รู้แล้วมึงมึงจะมึงจะแยกไหมไม่แยกเดี๋ยวกูดูให้มันห่อ
อะไรแยกอะไรหมายถึงแยกอะไร
คัดศพแล้วใช่ไหมหมายถึงว่าคัดศพแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่มันไม่มีวอ
ไม่มีปืนพี่ไม่มีปืน
มามาเราห่อ พร้อมยัง ไอ้นุกสาม รอก่อนรอก่อนส้มกินข้าว
เป็นเอ็กซ์สีชมพูคันหนึ่งอ่ะชัวร์
มามาพร้อมแล้วใครใครลงมา สามสองหนึ่งห่อ แล้วแยกเลย เวลาเบิดเกตให้
ศูนย์สี่สี่สี่นะสี่สี่นะ ไม่เอาแล้วเหรอ
พี่ผมไปรอผมไปรอบ้านนะพี่หลงพี่ระเบิดเกตนะ
โอเคโอเคมีเปงคนเดียวใช่ไหมถือศพกับพี่สองคน
กูกูคนนึงหลงกูคน
งั้นมึงรอตัดตำรวจโซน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 ให้หน่อยไอเหตุ
ได้หลงได้ได้ได้
มีมีรถมีรถตำรวจกำลังไปนะตู้หมูอ่ะสุโก้ยอ่ะ
ให้น้องมาหัดบ้างพี่น้องไม่ได้ขับ
เฮ้ยเขาตามเราพี่เขาตามเราพี่หลงเฟี้ยวเลยเฟี้ยวเฟี้ยว
ตัดเลยตัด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 รอเลย เปเปมาครบพี่ก่อนได้ไหมเกตหนึ่ง พี่จะระเบิดระเบิดระเบิดเกต
เหมือนเขาเขาตำรวจกำลังไปเกตหนึ่งเหมือนกัน
สี่สิบสี่
โอ้สามคันนะ
ตำรวจมา
ระเบิดไปยังระเบิดไปแล้วใช่ปะ
ยังยังตำรวจมายิงตำรวจมายิง ไอตัวในตัวเปมีมีระเบิดว่าเปมาหาพี่ก่อนเปเปเราแยกกันระเบิดดีกว่าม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 าระเบิดที่พี่ อยู่หน้าบ้านซาเวีย
กำลังไปกำลังไปพี่
อ๋อไล่กูหลับแถวหน้าบ้าน
เส้นหลัง
ซี
ข้างหลังเปข้างหลังข้างหลัง
ตำรวจเยอะนะ
เปขึ้นไปเกตข้างบนก็ได้เกตไออู่อะ
สองแปดห้าพี่
เอ้ยไปเส้นตู้ประชาชนไวกว่าปะ
เกตศูนย์ไวกว่าพี่
เออไปเกตศูนย์ไปพี่อยู่เกตนี้รอให้
ดาวเทียมหน้าคุกใหญ่เหรอ
ใช่ใช่
สัตว์ตำรวจนี่มันมาเรื่อยๆนะ
น่าเจอตำรวจพี่
ติดอะไรวะ
กำลังย้อนไปดูให้
ทางทางทางออกมาจากตู้หมูเดียวเองทางมาคุกอ่ะ
ซาเวียตำรวจเยอะนะ
สี่นะ
เปเปพี่ระเบิดแล้วไม่ต้องระเบิดเปเป
พี่ผมผมเก็บไว้ตัว
ฝากพิมพ์หน่อยฝากพิมพ์หน่อย ไอ้ไอ้เปช่วยพี่ด้วยพี่พี่อยู่หน้าเกต
ตู้หมูตำรวจเยอะมากมึงมึงอย่ามาเลยนะผมมาถมมาถมไอ้นี่มาถม
สามกำลังเข้าเมืองเพื่อนตำรวจฮอไล่
ยี่สิบยี่สิบคันได้ยี่สิบคันต้องมีอ่ะตรงเนี้ย
เคลียร์เคลียร์ เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วระเบิดแล้วฝากพิมพ์หน่อยฝากพิมพ์หน่อย
ผมผมพิมพ์ไปแล้วเก็บระเบิดแล้ว
พี่รอแหกคุกให้พี่เล่นอยู่หน้าคุก
ไอ้เป้เกมแน่ยี่สิบคันอ่ะตู้หมูยี่สิบคันได้ฮอลำ
กูว่าน่าจะหนีได้อยู่ฮอลำเดียวเดี๋ยวกูพลาดในเมือง
เกกำลังไปกำลังไป
เออเมื่อกี้ลืมบอกน้องเลยถ้าเจอตำรวจแล้วกด G
ไม่ผมไม่มีผมไม่มีผมไม่มีศพเดี๋ยวผมไปช่วย
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้เกมแล้วเกมแล้วยี่สิบคันยี่สิบคันไม่ไหว
ไอ้เหี้ยยี่สิบคัน
กูเต็มเลยกูแตก
ไหนไอ้นุ๊กตรงไหนตรงไหน
ไอ้แลนน้ำเงินแลนน้ำเงินไอ้สัตว์มันจอดดักกู
เกม
ฮอสองลำฮอสองลำแลนน้ำเงิน
มึงมาแรงเขียวได้ไหมมึงมาแรงเขียวได้ไหม
ได้ดิ
กูช่วยกูช่วย
มึงมึงสวนมาทางแคปได้ปะ
ได้แต่ตอนนี้กูอยู่ไกลเลยกูเกตเกตหนึ่งอะ
สุนหมดอีก
พี่เฉิน
เฮ้ยใครอ่ะไอเห็ดป้าไอเห็ดป้าที่ขับมาเนี่ยหน้าคุกอ่ะใครอ่ะ มาตีดิ
ถึงไหนแล้วไอ้นกถึงไหนแล้ว
ยังหลัง
มึงเอาผู้ชายก่อนผู้ชายเจ้าของรถ
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
ตอนนี้อยู่ไอ้นี่เอ่อร้านไอ้นี่ร้านดีจีอยู่เลยอยู่บนเขากูโดนสองยาง
ถึงบ้านไหมเนี่ย
กูต้อง
ไม่น่าถึง
เกาะแล้วขึ้นรถมึงได้นะเป็นมึงอุ้มคน
ไม่กูไม่มีไม่มีศพกูกำลังไปกูกำลังไปกูอยู่พารากอน
กูอยู่เขาดีจี
มึง
ตำรวจเยอะที่กูเยอะมาก
เออกำลังไปกำลังไปกำลังไป
เกกูเกอาอยู่จิว มันดักคนพอดี
ไอ้นุมึงรอดปะเนี่ย
รถเห็ด
อยู่โรงพยาบาลกลางเมืองนะลำนึง
ไอ้ยากถ้าแบบถ้าเทรดแล้วแม่งน่าโดนชน
อ้าว
เดี๋ยวบอกพี่นุ
มาช่วยกูเหรอ
ไม่ช่วยช่วยกูกำลังมาหมายถึงว่ายื้อก่อน
สู้สู้สู้
ตำรวจเยอะตำรวจเยอะมากเห็ดเห็ดเห็ดรอดไหมเห็ด
พี่นุเสียง
หนีเลยหนีเลยหนีเลย
ไม่ช่วยอยู่กูอยู่แล้วเงินแล้ว
ไม่แต่เราแต่เราทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้เรื่อยๆนะเห็ดเพราะว่าแม่งมาเติมไป มันเสียเวลา
ไหวไหม
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูไปตัดยางให้
พี่นุกี่คันนะให้ช่วยบ้างพี่
ดาวเทียมดาวเทียมดาวเทียม
มึงย้อนกลับมาหน้าคุกได้ป่ะมึงย้อนกลับมาหน้าคุกหน่อยได้ป่ะ
มาแล้วนุมาแล้วมาแล้ว
ถอดถอด
แล้วเวทฮอแล้ว
มึงขึ้นมึงขึ้นมึงขึ้นไอ้นี่ไปเลยเข่าไปเลยมึงขึ้นเข่าไปเลยไอ้ไอ้เห็ด
นุกกลับขึ้นเขามานุกกูไล่มาเอง
เพื่อนกดจีแดง
เดี๋ยวกดไป
ไอ้เห็ดรอดป่ะมัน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 ปิดหวอไปแล้ว เออซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถ
ผมได้ไปช่วยละตำรวจ
กำลังปราบปรามมาแล้ว
อยู่เขาบ้านเรา
พี่นุผมไปช่วยไม่ได้นะมีฮอ
เราตอนเราตอนเมื่อกี้โทษทีครับเมื่อกี้หนีตำรวจมาครับเหินมาโทษทีครับ
ไปใส่มาอีกนี่เวน
เฮีย เหินเข้าไปในโดงเขาไอ้สัตว์ ไอ้ตำรวจเล็กกูพี่เฉินไอ้เหี้ย ไอ้เฟ่มึงเอาอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์เคสแรกมึงเอาให้ตลอด
ไม่ร้อยเปย์เลยเนี่ย
เมื่อกี้ก็เคสแรก ไอ้เหี้ย มึงไหวปะเนี่ยไอ้หลวด
พี่ผมผมต้องเปลี่ยนสีรถว่ะ
ใช่ปะเนี่ย
เอาผมทั้งสอนอเลยพี่เมื่อกี้อะ
ไอ้ตอนแรกมึงรีบออกมาเร็ว
ๆโอเคพี่
ครับ พี่ลุงให้ไปช่วยไปหน่อยพี่ผมสองศพ
กูยื้ออยู่
มาถ้าสองศพไม่ต้องมาเลยน้องพี่ศพเดียวพี่ศพเดียว
นุกอยู่ไหน
เออแลน้ำเงินแลน้ำเงินแลน้ำเงินเป็นเขาแลน้ำเงินเลยข้างๆเลย กูเล่นเกียร์อาอยู่
เยอะป่ะอยู่ตรงมึงเยอะป่ะ
เหมือนเดิมไหมพี่เดี๋ยวผมไปเอาไอ้นี่มาแหกคุกรอแหกคุกให้เพื่อน
ยื้อไว้ยื้อไว้กันไปช่วย
พี่มีพี่มีสิบอันเดี๋ยวมาเอาของกูไปก่อนอะ
กูมันยิงกู
แล้วมึงอยู่ไหนพาวใช่ไหม
ทีใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้กดมึงค่อยกดนะ
แล้วมึงไม่ออกมาล่ะไอ้เฟ่
มันไม่ขึ้นพี่เมื่อกี้
มึงจะไม่มึงต้องเดินออกถอยไปก่อนแล้วมึงค่อยเดินกลับเข้ามาตอนมันระเบิดอ่ะ โอ้ ถ้ามึงไม่ผ่านโปรนะกูไล่มึงกลับตำรวจไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน ตอนนี้มันอยู่ในช่วง ช่วงไอ้นี่อยู่ช่วงโปรอยู่เด็กฝึกงานเว้ยช่วงเนี้ย เยฟเฟ่อะ
สวยเลยสวยเลยตึงตึง
ทหารเอ้ยข้างหน้าตำรวจเยอะสองสองคันสองคันสองคัน
โนโตเพิ่ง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 อุ้มนะ
ไอ้หนูเป็นสิบเป็นสิบ
เออกูเหลืออยู่กูเหลืออยู่เพื่อนเหลืออยู่
ตอนไหนวะกูมาละ
เฮ้ยขึ้นรถไม่ได้
เขียวกัน
มาเลยเพื่อนมาเลย
ทีทีได้ปะ
อุ้ยไอ้เหี้ยมันยิงกูหน้าสั่นเลย
อันนี้กูไปทิ้งมึง
เป้กูรอกูรอไม่ถึงพรุ่งนี้นะบอกก่อน เร็ว
โอ้ออติต้ากูยิงยางให้อยู่
แต่ค่ายทหารนะ
พี่พี่
โดนเยอะเหรอเปอะไรน้ำเงินอ่ะ
เยอะมากเป็นสิบสิบสิบสองมั้งสิบสอง
ยื้อยื้อไว้ยื้อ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 
ยิงด้วยมันลงออนฟุตด้วยกูขับชนคนยืนสไนแม่งเดี๋ยว
ไอ้นี่เหลือนนะสัตว์
ตามทางมันตามทาง
อ่า
กูเอาคันนี้ก่อน
ทำไมรอบนี้มันดูลำบากจังวะ
ไปคันเดียว
กูโดนตำรวจอย่างเงี้ยกูโดน
เดียวคันนี้ก่อน
เช็ด
หน้าแดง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 
พี่ใครมือว่างป่ะ ใครมือว่างป่ะ
ว่างว่างแต่ว่าแต่ว่าช่วยนุกอยู่
เฟ่มึงมึงมึงตั้งสติอ่ะเดี๋ยวมึงมึงถอยออกไปก่อนเรามาระเบิด มันระเบิดปุ๊บวิ่งมาเลยเออแค่นั้นอ่ะ
มาแล้วพี่มาแล้ว
เยอะมากอ่ะตอยนุกแบบสิบคันเลย
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ทำไมดีวะเขาเล่นหัวไม่อยากไปลากเก็บเห็ดอะกลัวโดนไอ้ไอ้ตัวจุดทอง
ไม่อยู่โทรข้างหลังไปเลยไปเลยไปเลย
พอแล้วเหรอ
ไปไหนแล้ววะ
ตึกปูนตึกปูนตึกปูนปิดพี่ อยู่
จัด
ได้แล้วโคตรเยอะแล้วว่ะตอนนี้
ไปโอ้ยโทษโทษ
อะไรพี่ไหว
ที่นี่ออน
โถมนะโถมนะมันโถมนะคอซิต้าเยอะจัด
โถมเลย เปิดบ้านบ้านเปิดบ้านบ้านเปิดบ้าน
ไอ้โทนี่โดนอีกแล้วไปที่โทนี่แล้วมั้ง
เฮ้ยมึงนำหน้าไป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 รอเปิดประตูคนหนึ่งดิ
กำลังกลับกำลังกลับ
แรงเขียวมันโดนไล่คันนึง
พี่นำหน้าไปเปิดให้พี่นำหน้าไปเปิดให้
เขาบล็อกหลังอยู่พี่เราปิดหลังอยู่ไปเลย
มึงบล็อกหลังให้โทรหน่อย
ผมปิดอยู่ผมปิดหลังอยู่
ตีคู่มาเลยน้องตีคู่มาเลย ไหวไหวไหว
ไหวจัดทีมเราไหวจัด
แค่กับตำรวจหน้าบ้านหน่อยนกถ้ามันมา
มึงไม่ต้องเข้ามาหมดนะเว้ย มึงรอป่วนมึงรอป่วนเลยมึงรอป่วนเลยไอ้ซ่อมประตูมึงรอยิงด้วยนะประตูอ่ะอย่าให้มันเข้ามาซ่อมง่าย เจ้าเราบอกนะเจ้าเราบอกนะประตูปิดอยู่นะ
ได้พี่มันระเบิดป่ะไม่ระเบิดหรอ
ไม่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 
กูยิงให้
ได้ ออกเลยพี่เดี๋ยวออกเลยเดี๋ยวออกเลย
มีสามคันมาป่วนยางก่อนมาป่วนยางก่อนมาป่วนยางก่อน เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งตีตีตีได้ป้าบอกน้องดิ
กูแล้วกูเห็นแล้ว
ตำรวจกำลังวางระเบิดตำรวจกำลังวางระเบิด
ออกมาเลย ออกมา
พี่ข้างในประตูล็อกพี่หลง ไปทำไป
แล้ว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 
ดูให้ให้ไอคิวดูให้หน่อยดิจีตรงไหนอ่ะ
ไป
ออกได้ปะ
ด้วยค่ะ
เฮ้ยกูรถรถตำรวจไว้ในบ้านกูรถตำรวจไว้ในบ้าน
ลงไปลงไปลงไปไอ้พระรามแปดพระรามแปด
ยังครบ
ยอดเขาโอเค
สวยมากพี่นุ๊ก
ไปว่ะ
ให้เราดูชิวๆนะ
ไอ้เหี้ยห่อโคตรเร็วเลยเหี้ย
สิบแปดยังแตก
ดูห่อดิ
พี่หนีนี่โคตรนานอ่ะโทนี่ไอ้ไอ้พวกเก็บ
เฮ้ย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 ไอ้สัตว์ มัวแต่งัดรถงัดประตูเหี้ย กูเกือบโดนมีดทิ่มหลังแล้วเมื่อกี้
พี่เอาสิบแปดไปสองคันข้างหลังอะ
กลัว
เหี้ยลุ้นชิบหาย
เดี๋ยวค่อยนิดหน่อย
เอ้ยแป๊บนึงนะมีตำรวจที่บ้าน เดี๋ยวเคลียร์ที่บ้านให้รอแป๊บนึง
บ้านที่บ้านมีเหรอ
เป็นไงแล้วอ่ะข้างข้างหลัง
ยังอยู่
ล้างน้ำล้างน้ำ
ล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำ
เอาเราไปช่วย ขับตามไปคันหนึ่งสิบแปด
นั่งชนขนาด
เขาระเบิดประตูนะพี่ต้องเข้าไปซ่อม
ผมไล่ช่วยโทนี่อยู่
มันเสียเวลามันเสียเวลา
ไม่ขึ้น ยางแตกยางแตก
ไปไป
หนึ่งหนักหนึ่ง
ขวางได้นะเว้ยเป
เออ
เดี๋ยวแวะไดโนเสาร์ดิพี่
อีกแตกอีกแตกอีก
ตีได้ป่ะตีได้ป่ะไหวนะเว้ยไหวมึงลงไปตีมึงลงไปตีแล้วกูยิงให้
ขอทุกตัวอย่างหนึ่งพี่ลงหลังพี่อ่ะขอทุกตัวอย่าง
มาเชใครมีมาเชมาใครมีมาเชเล่นมาเชหน่อย
ไปไหนแล้วอ่ะนุ๊ก
ตอนนี้อยู่หมูหน่อยพี่
หอยตรงมึงหอย
โอเคโอเคโอเค
ไหมตายไหม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
นั่งมันตลอด
ไป
เฮ้ยตายสองเลยตายสองเลยพี่ตรงนี้ตายสองเลย
เพื่อนตายปะเพื่อนตายปะ
ยังเที่ยงเลยเฮีย
ซ่อมก่อนเลยพี่ซ่อมก่อนซ่อมก่อนเลยซ่อมก่อนซ่อมก่อน
กระสุนด้วยกระสุนมอด
สองคัน
อุ้ย
ว่าไอ้ทำไหวอะ
พี่อยู่ชุบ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 อยู่
เพื่อนตีตำรวจหน้าบ้าน
สิบเอ็ดนาที
ไหวไหวหน้าบ้านไหวตายหนึ่งสวยไปเล่นหน้าบ้านดิ ในบ้านเคลียร์หมด
ไปพี่ไปช่วยหน้าบ้านอ่ะรีบมีล้อรีบเอากระสุนมาช่วยด้วยนะ
ป่วนดิเปป่วน
เปไม่ป่วนหน้าบ้าน
เปป่วนไว้เดี๋ยวพี่ยิงให้
ปวนอยู่ปวนอยู่
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูช่วยช่วยตัวนี้เองเดี๋ยวปวนให้ตัวนี้
ใช่ไหม
ไหนแล้วตัวนี้
แดงอยู่
ปากมาปากมา
โอ้โหโอ้โหคนเดียวเลย
สวย
ชุบก่อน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 
เป็นเพื่อนตายเลยพุ่ง
อยู่ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
เขาตายพาไปเลยเขาตายพาไปเลยใครขึ้นรถได้ขึ้นรถเลย
ไปตาม
เขาตายพาไปเลยเขาตายพาไปเลย
มีสองผมไปช่วย
หิวอ่ะ
ขึ้นขวาขึ้นขวา
หลุดผมพา
พี่จิโร่พี่คิดถึงยังเลย
อยู่เหนือตะแกรงเอาไปซอดทอ
ตายอยู่นะยังตายอยู่นะ
จะมาเล่นหน้าบ้านหน่อยเพื่อนเล่นหน้าบ้านหน่อยเล่นหน้าบ้านหน่อยเล่นหน้าบ้านหน่อยเล่นหน้าบ้าน
อยู่ไหนละอยู่ไหนละ
อยู่แลนเหลือง หน้าแลนเหลืองพี่ใครนอนเดี๋ยวตำรวจทำร้ายชน
ยิงไม่ได้หลมไว้เฮียแต่ก่อ
รอรับหน่อยดิ
ขึ้นมาตำรวจเลยขึ้นเล่นหน้าบ้าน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 
เก่าละ
ทองตาย
เฮ้ยพี่เข้าบ้าน
โอเค
ต้องเข้าบ้าน
เข้าบ้านไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้ เฮ้ยกูตาย
แม่งหนัวชิบหาย
หนึ่งสองนาทีไม่เกินนี้น่าจะหายแล้วนะของผม
ใช่อีกสองนาที มันหนึ่งนาทีห้า
บ้านซ่อมประตูนะเข้าได้นะถ้าเข้าอ่ะ
หายหายหายแน่หายแน่
ไปรอหน้าบ้านดิเผื่อเพื่อนมาไม่ต้องเล่นในบ้านเลย ไปรอไปรอหน้าบ้านหน่อยไปเซ็ตเสร็จแล้วอ่ะ
ดิบเกาะให้กู
ต้องไอ้จง
ไอ้ศพจากโรงพยาบาลนี่ให้เอาไงพี่
ศพจากโรงพยาบาล อุ้มอุ้มอุ้มล่อก็ได้นะ
โอเคพี่
แล้วเขาเข้าตู้แล้วค่อยค่อยค่อยปล่อย
โอเคพี่โอเค
ใหญ่โดด อ๋อไม่ใช่กลุ่มใหญ่ตลอครับตู้ใหญ่ตลอครับบึ้ม สะพานเหมืองครับ
เอามาคาตีไว้ที่บ้านก่อนได้ปะ
โอเคได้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 พี่
ดูก่อนว่ามันจะครบเปล่า ครบก็อุ้มต่อแม่งเลย เป็นกลุ่มใหญ่อยากเล่นนะใช่ไหมตำรวจเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวสันจัดให้
หายหาย
เดี๋ยวจัดให้แจมแจม สันจัดให้แจมแจมเลย อีกสองศพนะที่จับมาที่โรงพยาบาลอ่ะจะยังไม่ห่อ เดี๋ยวรอดูว่าขาดเยอะไหม ถ้าขาดเยอะก็ขาดเยอะก็ไฟใหญ่อีกไฟหนึ่ง
มันอุ้มโนโตอยู่นะ เอ้ยไม่ใช่โนโตอุ้มอยู่ยังอุ้มอยู่
เอ้ยหน้าบ้านกดจีรวมหน่อยดิจีรวมหน่อย ใครจีจีไม่คูดาวปะ เหรอ คูดาวหมดเลยเหรอฮัลโหล ว่าไม่ใช่เหรอ สัตว์ชัดเลย ชัดมาก
หายเท่าไหร่
รถบัส ก็ว่าไปพูดไปปุ๊บมันไม่มีใครตอบเลยว่า
ได้ครับ
ไม่น่าใช่มั้งเหมือนกูเห็น
อะไร อะไรดูเละควายไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสือก
เรา
ไอ้เหี้ย
ตัว
เอาเอาเอาเข้าของให้
กดกดจีรวมมาเด็กกดจีรวมบ้านหน่อยกดจีรวมบ้านหน่อย กดจีหน่อยดิกดจีหน่อยดิ
ฮัลโหลครับพี่
มึงเอาศพมามามานี่ดิบ้าจีอ่ะจีแดงอ่ะสองศพอ่ะ
ผมอยู่เนี่ยพี่พี่หลง
อีกศพหนึ่งอ่ะมีสองศพไม่ใช่เหรอ
พี่ส้มพี่พี่ส้ม
แป๊บนึงเดี๋ยวกูถามสภาก่อนเหลือเท่าไหร่ มึงห่อรอเลยมึงเอาไปห่อรอเลยเร็วๆมีห่อปะ
เร็วเนี้ยมีมี
ที่มีห่อหนึ่งที่มีห่อหนึ่ง
มีพี่มีมี
ห่อเลยห่อเลย เอาให้คนในวอลได้ปะไอ้ในวอลมาเอาศพสอง ไอ้คนละศพเลยในวอลอ่ะ
วงการนี้กูขอเชิดฉายขอแก้มือวะ
เลย
พี่นกไปดิ
เอาไหม
เอาไปดิเอาไปดิเอาโทนี่โทรไป
ศพไหม
ไม่ใครไปช่วย
พี่แบร์ขอศพหนึ่งพี่
ไอ้ไอ้นกอุ้มนะศพใหม่อ่ะ กับโทนี่
ยี่หกนะโท
ไหนไหนไหน
อุ้มอยู่อุ้มอยู่ในเมืองเดียวนะไม่ต้องไปนอกเมืองนะที่กับกลุ่มใหญ่เราเนี่ย
กระเทียมนะจีจีกิวอ่ะอยู่แถวกระเทียม ไกลอยู่พี่ไกลอยู่
ตามมาแล้วตามมาแล้วตามมา
แล้ว
มาบ้านไม่
สองคนนะพี่
ไม่งั้นสูอุ้มไปอีกไหม ให้สูอุ้มไปเลยไหมสองศพนั้นอ่ะ
เออมึงอุ้มเลยก็ได้นะมึงเอาไปห่อเลยก็ได้นะเพราะตรงนี้ห่อแล้วอ่ะ